Hello my name อิทิติศักดิ์พอเจริญ I am i n g e t วันนี้ผมจะมาอ่านวิชาฟอนิกเป็นภาษาอังกฤษนะครเออเอสเอการกระทำเออแออากาศเออแอแอพลเรนเพลแอร์พลเครื่องบินเอออ a รอารออารดราอารอบรอบเอออ a r อศิลปะเบอร a อาสบารคือเอ ตัก้าเบอร์อาร์ชบาธเรอูมารูมบาร์ดูมห้องน้ำเบอร์อิลบิวเธออีที่เฟอูเลฟูบิวตี้ฟูลสวยเบอร์เอเดเบดเรอูมารูมเบดรูมห้องนอนเบอร์อีฟอบีบเนื้อวัวเบอร์เอลเบลลักขังเบอร์ไอไบค์เซอร์อีซีเคอเคอบิสซิเคอจักรยานเบอร์ไอไบค์ จักรยานเบอร์ b อ c k b บอร์อดอ์บอร์ดแบ็บอดกระดานดำเบอร์แองเกิลแบงค์างเปล่าเบอร์อัลเบอร์ดีดีบอดีร่างกายเบอร์อูคือบุ๊คคือเอสเคสบุ๊คเคสตู้วางหนังสือเบอร์อัเบอร์โอโรบโยืม เบอร์อัลเทอบ t ์เบอออมาทอมบอรทอมก้นเบอร์เอชเบกเฟร์อัลเฟิร์สเบกเฟิร์อาหารมื้อเช้าเบอร์อัลกระบแมลงปีกแข็งเบอร์ไอบายซื้อเคอร์แอเบอแคบเบอร์เอชเบกแคบเบล่ำปีเคอร์แอรแคบเบอร์อเโแครอทหัวแครอทเคอร์อสแคสเซออส คาสนตประสาทเชื Castle, ่อคิชอช็อกเชอ่ออันเสี่ยสโอกาสขอบคุณครับ